สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พบกันยามอ่าบ่ายๆนะคะ วันนี้นี่ค่ะ ก็พามาชมบอนสีสวยๆกันอีกแล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะสำหรับเบอร์โทรที่สวนนะคะ สามารถโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะนี่ค่ะ ก็ที่สวนมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ท่านใดสนใจบอนสีพันธุ์ไหนจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะวันนี้ นี่ค่ะ นี่บรรยากาศแม่พันธุ์หลังสวนนะคะ นี่จะเป็นองค์หญิงเตือนตาเตือนใจนะคะ ใบใหญ่แล้วก็ยิ่งโตยิ่งสีสวยนะคะ อันนี้มีแบ่งสี่นิ้วต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เผื่อใครสนใจองค์หญิงเตือนตาเตือนใจค่ะ นี่ข้างๆอันนี้คือเทพบุตรนะคะ นี่ค่ะเขาเป็นไม้ป้ายนะคะ เทพบุตรสีชมพูป้ายนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะนี่ค่ะ สีสวยมากที่หนูบอกว่าเขาจะเปิดนะคะ อันนี้คือพรหมคีรีตอนเต็มฟอร์มนะคะ ตอนโตเต็มที่อะค่ะ สีเขาจะออกเปิดๆแบบนี้เลย ตอนเด็กๆเขาจะเป็นชมพูหวานเฉยๆนะคะ นี่ อันนี้ก็ตอนนี้ยังมีตอนเด็กแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ เผื่อใครสนใจ อันนี้แวะมาชมตอนโตกันด้วยนะคะสำหรับพรหมคีรีค่ะ เห็นไหมคะลายใบสวยมาก เวลาโตเขาเปิดนะคะ อันนี้ก็ตอนกัดสีเต็มๆของพระโมคคัลลานะนะคะ เขาก็จะกัดแดงๆนะคะ อันนี้ยังมีสี่นิ้วแบ่งนะคะสำหรับพระโมคคัลลานะค่ะ สุดปรารถนานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ใบนี้เพิ่งกลางนะคะนี่เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ สุดปรารถนาก็มีแบ่งด้วยนะคะ เป็นไซส์สี่นิ้วต้นละห้าสิบบาทค่ะ อันนี้เพชรคุ้มนะคะ เพชรคุ้มสวยมาก เพชรคุ้มตอนนี้ก็จะมีแบ่งสี่นิ้วอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวจับใบให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ เพชรคุ้มค่ะ แล้วก็ข้างๆอันนี้จะเป็น อ๋อ อันนี้จะเป็นเท้ามโหธรนะคะ เท้ามโหธรนี่ค่ะ นางสุชาดาก็กำลังสวยเลยนะคะ อันนี้เป็นฟอร์มแม่พันธุ์เขานะคะ นางสุชาดานี้เลี้ยงอยู่ในรางนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ขออนุญาตดึงดอกหญ้าออกแป๊บนึงนะคะ เป็นลูกไม้ค่ะ เหลืองส้มเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือรัตนบุรีตอนโตนะคะ จะเห็นได้ว่ากัดสีแล้วก็มีเม็ดขึ้นมาแบบนี้นะคะ รัตนบุรีหรือพญาไกรสอนสิงหราชนะคะ ไม้ชนิดเดียวกันนะคะ ใครสนใจตอนนี้ยังมีต้นลูกแบ่งนะคะ เขาก็จะตอนเด็กจะเป็นสีพื้นออกแดงๆมาก่อนนะคะ แต่ว่ายังไม่มีเม็ดขึ้นแบบนี้นะคะ จะมีสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะอันนี้จะเป็นราหูอมจันทร์นะคะ มืดไปเลยค่ะ ตอนเด็กแต่พอโตขึ้นเม็ดขาวขึ้นนี่ใบจะสว่างขึ้นอีกนะคะอันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ราหูอมจันทร์ ฉัตรทินกรนะคะ อันนี้เป็นใบกลมนะคะ แล้วก็เปิดด่างตอนโตนะคะ ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับฉัตรทินกรมีเม็ดจุดๆด้วยนะคะ อันนี้ สีโทนชมพูนะคะมีชื่อว่าพรสวรรค์นะคะสีแจ่มด้วยนะคะไม้ชนิดนี้อันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะพรสวรรค์ค่ะไก่เศรษฐีนะคะไซส์นี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะกัดสีมาแล้วด้วยนะคะกัดเร็วมากเลยนะคะไก่ชนิดนี้ชื่อไก่เศรษฐีค่ะอันนี้เจ้าร้านช้างนะคะให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะจะเป็นไซส์สี่นิ้วนะคะเจ้าร้านช้างอันนี้เขื่อนสิริกิติ์นะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะเขื่อนสิริกิติ์ นี่ค่ะ เมื่อวานที่พาไปชมต้นแม่นะคะสวยมากนะคะสำหรับเขื่อนสิริกิติ์นะคะน่าจะเป็นคลิปก่อนหน้านี้นะคะที่หนูลงไปอันนี้พญาพันวังนะคะไม้เก่าสวยมากเริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะอันนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะพญาพันวังค่ะไก่ทองประเสริฐนะคะอันนี้ให้ไปหกสิบบาทเป็นไม้ตระกูลเดียวกับอ่าฮกหลงนะคะเขาเป็นไม้ป้ายด้วยนะคะไก่ทองประเสริฐค่ะต้นละหกสิบค่ะอันนี้เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะให้ไปห้าสิบบาทนะคะเจ้าจักรพรรดิด่าง ก็จะด่างมาแต่เด็กเลยแล้วก็เวลาโตขึ้นเขาจะกัดเม็ดชมพูขึ้นมาด้วยนะคะ อันนี้มนเทียนทองนะคะกระถางละเก้าสิบนะคะสีเริ่มกัดมาแล้วนะคะเป็นไม้ตระกูลใบยาวนะคะอันนี้มนเทียนทองค่ะอันนี้จะเป็นบัวหิมะนะคะบัวหิมะก็จะเป็นใบกลมนะคะใบแข็งด้วยฟอร์มเตี้ยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะจะเป็นไม้ป้ายด้วยนะคะบัวหิมะเวลาโตขึ้นพื้นขาวๆก็จะละเลื่อชมพูแล้วก็ป้ายชมพูด้วยค่ะอันนี้จะเป็นหมอจินดานะคะหมอจินดาใบป้อมๆนะคะหูชิดกันเลยอันนี้ให้ไปต้นละหกสิบนะคะหมอจินดาพอโตขึ้นก็จะกัดสีชมพูนะคะสาวนครหลวงนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสาวนครหลวงนี่เป็นไม้โทนออกชมพูนะคะเส้นใบชัดค่ะต้นละหนึ่งร้อยนะคะอันนี้นี่ค่ะอันนี้ปีกหงนะคะเวลากัดเต็มที่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะใครสนใจนะคะตอนนี้ปีกหงมีแบ่งสี่นิ้วอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะนี่ค่ะเขากัดแล้วสวยมากนะคะอันนี้เพิ่งกลางนะคะก็เลย ห่อๆนิดนึงนะคะนี่ ปีกหงนะคะ นี่ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นปีกหงนะคะปีกหงก็จะเป็นไม้กัดสีนะคะไซส์ที่ส่งก็กัดสีมาแล้วแบบนี้เลยนะคะกัดลายแดงๆทรงใบยาวนะคะอันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะมีจำนวนนะคะสำหรับปีกหงค่ะต้นละหนึ่งร้อยนะคะ นางสวาหะนะคะนางสวาหะอันนี้กัดสีแล้วด้วยนะคะแต่ยังกัดได้อีกค่ะเพราะว่าเขาสามารถกัดได้ทั้งใบเลยนะคะอันนี้ให้ไปหกสิบบาทค่ะนางสวาหะนี่ค่ะใครชอบไม้ป้ายไม้ด่างนะคะนพเก้าเปิดหน้ามาสวยแล้วค่ะยิ่งโตเขาจะเข้มขึ้นอีกนะคะใบผิวๆด้วยอันนี้ให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะสำหรับนพเก้าค่ะ นี่นะคะ เหลืองสุริฉานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหลืองที่เป็นพื้นเหลืองเลยทั้งใบ แล้วก็มีเม็ดจุดๆสีแดงนะคะ นี่ให้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้จะเป็นม้าเฉียวนะคะ ม้าเฉียวจะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ใบผิวๆแล้วก็กัดลายแดงๆนะคะ นี่ค่ะ เวลาตกพุ่มสวยมากนะคะ อันนี้เป็นไม้เก่าหายากแล้วนะคะ ม้าเฉียว อันนี้ไก่ตัวงามนะคะ ต้นละสามสิบห้าบาทนะคะสำหรับไก่ตัวงามก็กัดสีเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะหนุมานออกศึกนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ห้าสิบบาท ก็จะเป็นโทนแดงนะคะ แล้วก็กัดเม็ดสีออกขาวๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ เริ่มกัดมาแล้วค่ะ อันนี้ให้ไปห้าสิบนะคะหนุมานออกศึกค่ะ อันนี้บอนเก่าไม่มีชื่อนะคะ บอนเก่าอันนี้ให้ไปต้นละสามสิบห้าบาทนะคะ เขาก็จะเป็นสีออกน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็มีเม็ดกระจายทั่วเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ต้นเด็กๆของไก่มเหสวนนะคะ ต้นละสี่สิบบาทนะคะ เขาเป็นไม้ไก่หน้าชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นแววมายุรานะคะ กระถางละห้าสิบบาทนะคะ สวยมากนะคะ ไม้อันนี้เป็นบอนเก่ากัดสีนะคะ แววมายุรา ตับจังหวัดนะคะ อันนี้เป็น อ่าจังหวัดที่ป้ายด้วยนะคะ อันนี้คือจังหวัดระยองนะคะ ระยองให้ไปอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ จังหวัดระยองค่ะ ป้ายสวยมีเม็ดด้วยนะคะ อันนี้มงคลสยามนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับมงคลสยามป้ายมาแล้วค่ะ นี้มณีล้อมเพชรไม่ป้ายนะคะ ถ้าไม่ป้ายก็จะเป็นสีเข้มๆเหลือบชมพูแบบนี้ค่ะ สวยนะคะ เป็นแบบเหมือนสีดูดันดูดันหน่อยนะคะ ใครสนใจนะคะมณีล้อมเพชรไม่ป้ายขออยู่ที่สี่สิบบาทนะคะ อันนี้ทศกัณฐ์นะคะ จะเห็นได้ว่าเขากัดสีมาบ้างแล้วนะคะ นี่อันนี้ให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะ ทศกัณฐ์ค่ะ อันนี้จะเป็นชินบัญชรนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ เขาก็จะเริ่มกัดหน้ามาแล้วค่ะ ชินบัญชรค่ะพญาหงส์นะคะ อันนี้เป็นไม้เก่านะคะพญาหงส์นี่จะออกสีส้มๆเลยนะคะ มีหูใต้ใบค่ะพญาหงส์เริ่มมีแล้วนะคะ เวลาแก่ตัวก็จะมีเยอะขึ้นนะคะ อันนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะพญาหงส์ค่ะ อันนี้เพชรมณีนะคะ ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาท เป็นไม้กัดสีชมพูได้ทั้งใบนะคะ สีสวยมากค่ะ เวลาเป็นพื้นชมพูนะคะ แล้วก็ใบหนาใบแข็ง อันนี้ให้ไปเจ็ดสิบบาทค่ะ อันนี้งามวงวานนะคะ ก็เริ่มมีเปิดด่างมาแล้วค่ะสำหรับต้นนี้นะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ งามวงวานเป็นไม้ใบใหญ่นะคะ เวลาโตขึ้นใบใหญ่มากนะคะ ไก่เมรีนะคะ อันนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะสำหรับไก่เมรีค่ะหน้ากัดมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตีชดานะคะ ยักษ์ตีชดาทั้งหมดเลยนะคะ โซนนี้นะคะเขาเป็นไม้กัดสีค่ะ ตอนเด็กๆเขาก็จะพื้นเขียวนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่มีไซส์สี่นิ้วแบ่งนะคะ จะสี่นิ้วไม่เล็กเลยนะคะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ จะอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับยักษ์ตีชดา แล้วก็อันนี้จะเป็นรามสูรนะคะ เป็นอีกไซส์หนึ่งนะคะ ไซส์นี้เริ่มกัดกันมาแล้วแบบนี้นะคะ กัดเยอะแล้วค่ะ ก็ให้ไปราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ รามสูรไซส์นี้นะคะ นี่ค่ะสวยมากค่ะอันนี้ก็จะเป็นสีปาดนะคะ เวลาโตก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีปาดนี่เขาใบเรียวยาวสวยนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้สีปาดก็จะมีแบ่งสี่นิ้วอยู่ที่หกสิบนะคะ ตอนเด็กเป็นพื้นขาวค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพิษณุโลกนะคะ พิษณุโลกจะเป็นใบยาวนะคะ กัดเม็ดแจ่มๆนะคะ อันนี้ก็จะมีสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่ อ่าเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับพิษณุโลกค่ะ ค่ะอันนี้เพชรมณีนะคะ แวะพามาชมตอนกัดสีเต็มด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นไม้กัดสีตอนเด็กกับตอนโตสีเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่โตมาก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ทนนะคะ ใบแข็งใบหนาด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ พอดีฝนตกลงมานะคะ ก็เลยนี่ค่ะ พามาชมนะคะ หลังฝนตก แล้วก็อันนี้เป็นบดินเดชานะคะ สวยมากเลย อันนี้เลี้ยงหล่อน้ำไว้นะคะ อันนี้จะเป็นสามวังนะคะสามวังกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้ก็สีสวยค่ะ นี่นะคะสามวังค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นนราทัศน์นะคะ เส้นใบชัดนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะนราทัศน์เป็นไม้ตามหานะคะ แล้วก็เส้นใบเขาจะชัดเจนเลยนี่ทุ่งสีทองนะคะ ทุ่งสีทองต้นละห้าสิบบาทนะคะ ใบผิวสวยมากเลยนะคะอันนี้ทุ่งสีทองค่ะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นหนุมานเชิญธงนะคะ เวลาโตก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ ก็คือพื้นใบจะกัดสีชมพู แต่ว่าตอนเด็กอะพื้นใบจะเป็นสีขาวล้วนเลยนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมต้นลูกค่ะ ตอนนี้ต้นลูกเริ่มมีออกแล้วนะคะ เผื่อใครสนใจหนุมานเชิญธงตอนนี้ก็มีแบ่งอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็น หนุมานเชิญธงนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ สวยมากหนุมานเชิญธงค่ะ อันนี้จะเป็นสมใจปองนะคะ ให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะ เป็นไม้ออกโทนเปิดๆนะคะ อันนี้สร้อยสังวานนะคะ แดงดีมากเลยนะคะ ไม้ตัวนี้เป็นแดงเงานะคะสร้อยสังวานให้ไปกระถางละห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มกัดจุดกัดลายมาอีกนะคะ เปาบุญจิ้นนะคะอันนี้ให้ไปแปดสิบบาทนะคะ เปาบุญจิ้นน่าจะเหลืออีกกระถางเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้จะเป็นไม้เก่าโทนแดงนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ นี่จะเป็นเพชรไพรินนะคะ โทนหวานๆเลย ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับเพชรไพรินค่ะ เป็นชมพูออกเปอะขาวนิดหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ อันนี้คือหนุมานเชิญธงนะคะ ใครรออยู่ตอนนี้มีแบ่งแล้วนะคะ ตอนเด็กๆอ่ะพื้นจะขาว แต่ว่านี่ค่ะ เวลาโตขึ้นนะคะ สวยมากนะคะ ใช้เวลากัดสีแต่ว่านี่ค่ะ กัดแล้วไม่ผิดหวังเลยนะคะ อันนี้ต้นแม่พันธุ์นะคะ นี่ค่ะอันนี้มนเทียนทองนะคะ อันนี้จะเป็นไก่แดงนะคะ ไก่แดงเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็จะมีสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะ เวลาไก่แดงกัดแล้วนะคะ เม็ดจะถี่มากนะคะ สีสวยด้วยนะคะ นี่ค่ะแล้วข้างๆไก่แดงจะเป็นอ๋ออันนี้พริกกระเกลือค่ะ นี่นะคะ อันนี้ทองประกายแสดนะคะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะ สีจะออกแสดๆส้มๆมาเลยนะคะ แบบนี้เลยนี่ค่ะ ต้นละห้าสิบค่ะ อันนี้สายพระเนตรนะคะ ไซส์นี้ก็สวยค่ะ อันนี้ยังอยู่สี่นิ้วอยู่นะคะ แต่เริ่มกัดมาแล้วค่ะ อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สายพระเนตรจะเป็นไม้กัดแดงนะคะ อันนี้จะเป็นเทพเทวฤทธิ์นะคะ นี่ค่ะ เป็นไม้ป้ายนะคะ เทพเทวฤทธิ์ ก็ตอนนี้มีแบ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวังสำราญนะคะ ที่เห็นด่างๆเนี่ยค่ะ นี่นะคะเศรษฐีสุพรรณนะคะ ต้นนี้อันนี้ออกชมพูมาแล้วค่ะ ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ มีหนึ่งต้นค่ะ เศรษฐีสุพรรณ อันนี้พระนครนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ พระนครค่ะ อันนี้นำโชคนะคะ เป็นต้นใหญ่เลยนะคะ นี่เบลอเลยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะนำโชคค่ะ อันนี้จะเป็นทวีลาภหน้าเข้มนะคะ หรือบางท่านเรียกหน้าดำนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ พันท้ายนรสิงห์นะคะ อันนี้เริ่มกัดสีมาแล้วค่ะ ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับพันท้ายนรสิงห์นี่ค่ะ อันนี้ลูกไม้ม่วงนะคะนี่อันนี้จะเป็นลูกไม้ของหนูเองนะคะ ใครสนใจนะคะ มันจะเป็นออกม่วงชมพูนะคะ เปิดๆด้วย ก็มีแบ่งนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้ค่ะ เป็นไม้โทนสีออกม่วงม่วงอมชมพูนะคะ นี่ตะวันชิงภพนะคะ ตะวันชิงภพตอนนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ เป็นไม้โทนเข้มค่ะ หน้าเงานะคะ นี่ใบแข็งด้วยค่ะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นลูกไม้ข้างก๊อกน้ำนะคะ ที่พามาดูบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำออกก่อนนะคะ ใบแข็งทนมากนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีแบ่งอีกก็จะมาอัปเดตให้นะคะ เทพบุตรนะคะนี่ก็ป้ายมาแล้วค่ะ ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เทพบุตร อันนี้มณีล้อมเพชรนะคะ ต้นนี้ขอหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ ด่างชมพูค่ะ อันนี้คือโวเคโนนะคะโวเคโนด่างแดงนะคะ อันนี้เป็นไม้ด่างนะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะคะต้นนี้โวเคโนค่ะ ปีกกินรีนะคะอันนี้ต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับปีกกินรีก็จะเป็นไม้ใบยาวนะคะ นี่ค่ะ ค่ะรัตนบุรีตอนเด็กก็จะเป็นสีนี้นะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งชื่อว่าพระยาไกรสอนสีหราชนะคะอันนี้หรือรัตนบุรีเรียกสั้นๆนะคะดารานพรัตน์นะคะอันนี้เป็นไม้อมตะมากนะคะทรงสวยค่ะดารานพรัตน์ใบเขาจะค่อนข้างโดกแล้วก็เป็นพุ่มดีนะคะนิยมประกวดค่ะอันนี้อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้คือหน้าต้นฉบับเลยนะคะดารานพรัตน์นี่ค่ะอันนี้ลูกไม้นะคะเป็นไม้อ่าตอนนั้นพ่อเพาะเมล็ดไว้ใบเขาจะเล็กนะคะตอนนี้ก็ผ่าออกมาทำจำนวนเรียบร้อยนะคะนิ่งแล้วแล้วก็ใบเล็กเหมือนเดิมเลยนะคะเป็นใบเล็กๆดกๆนะคะอันนี้ให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะอันนี้นะคะเผื่อท่านใดสนใจสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะอันนี้ก็เป็นหน้าเข้มๆเลยนะคะ นี่หน้าสวยนะคะ อันนี้ก็ถ้าใครรับนะคะสะพานข้ามแม่น้ำแควไซส์นี้ให้ไปสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท จังหวัดสงขลานะคะจังหวัดสงขลาอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะเป็นไม้ใบกลมนะคะสำหรับจังหวัดสงขลาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไก่แก้วมาลัยทองนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับไก่แก้วมาลัยทองก็เริ่มกัดสีกันมาแล้วค่ะอันนี้เป็นไม้ใบไทยนะคะใบจะใหญ่ค่ะอันนี้เพชรจอมทองนะคะเพชรจอมทองเป็นไม้ที่ทำยากนะคะด่างสวยๆเนี่ยหายากเลยอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะเพชรจอมทองค่ะพลอยชมพูนะคะอันนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะสำหรับพลอยชมพูก็จะเป็นไม้โทนเข้มนะคะ นี่ค่ะ เม็ดนี่กระจายทั่วใบเลยนะคะนี่ค่ะอันนี้ใบใบยาวกันบ้างนะคะหยาดฝนนะคะหยาดฝน นี่อันนี้หยาดฝนโบราณนะคะใบยาวเวลาโตขึ้นใบยาวได้กว่านี้อีกเยอะเลยนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะหยาดฝนค่ะอ่าอันนี้ขุมทองนะคะขุมทองยังมีจำนวนนะคะพี่ๆสามารถสั่งได้เม็ดเขาจะเป็นสีแดงๆเม็ดใหญ่นะคะให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับขุมทองค่ะนี่ค่ะอันนี้เวลาโตใบใหญ่ค่ะชื่อว่าสุดอลังการนะคะสมชื่อเขาเลยนะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสำหรับสุดอลังการ เทพอัศรานะคะอันนี้เป็นไม้ป้ายบอนกาบนะคะ นี่บางอันมีป้ายครึ่งมาด้วยค่ะต้นนี้ขออยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะเทพอัศราค่ะอันนี้จะเป็นไก่สวรรค์นะคะไก่สวรรค์กัดหน้าเรียบร้อยอันนี้ยิ่งอยู่นอกตู้ใบยิ่งแข็งดีนะคะการแข็งให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับไก่สวรรค์ราคาเจ็ดสิบค่ะนี่ค่ะอันนี้ทองพันช่างนะคะจะเห็นได้ว่าเขากัดลายกันมาแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวหนูหยิบให้ชมค่ะ นี่ค่ะทองพันช่างจะเป็นไม้เก่านะคะกัดลายมาแล้วเป็นทรงใบยาวนะคะให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะชื่อดีด้วยนะคะทองพันช่างค่ะ อันนี้คือกนกพรนะคะกนกพรหายากแล้วนะคะนี่ให้ไปต้นละห้าสิบบาทค่ะกนกพรองค์หญิงทอฝันนะคะอันนี้ป้ายมาแล้วค่ะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะองค์หญิงทอฝัน อันนี้เป็นลูกไม้หลังเต่านะคะพื้นจะเข้มๆเลยต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับลูกไม้หลังเต่า อันนี้เป็นไผ่สีขาวนะคะขอบเขียวตัดสวยมากอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเนี่ยค่ะไผ่ใบยาวนะคะอันนี้จะเป็นแหลมทองนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะก็จะเป็นไม้กัดสีนะคะ
นี่จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะหน้าด่างใครสนใจต้นนี้ขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะสวยมาก
อันนี้ลูกไม้ของพ่อนะคะจะเป็นใบยาวแล้วก็กัดแดงนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทกัดสีมาเรียบร้อยนะคะสีแจ่มมากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะผสมมาจากไก่นะคะสีสวยนะคะออกโทนชมพูเปิดขาวหัวใบด้วยนะคะ พื้นใบเขาก็เปิดค่ะอันนี้ให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะทรงใบผิวสวยมากนะคะนี่ค่ะนี่จะเป็นพวงซับนะคะพวงซับตอนนี้ก็มีแบ่งนะคะสี่นิ้วจะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะสีสวยค่ะไม้ตัวนี้จะเป็นโทนสีที่แปลกๆตาหน่อยนะคะอันนี้มีชื่อว่าพวงซับนะคะเดี๋ยวหนูจับใบนี้ให้ดู นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นชนะมารนะคะทนมากนะคะแล้วก็เขาจะเป็นโทนแดงเงาๆนะคะชนะมารตอนนี้มีแบ่งสี่นิ้วแปดสิบนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นขวัญดาวนะคะขวัญดาวตอนนี้ก็จะมีแบ่งอยู่สี่นิ้วนะคะสีเขากัดสวยนะคะขวัญดาวเนี่ย นี่นะคะ สงขาใบแป้นกลมเลยนะคะเวลากัดเนี่ยค่ะสีชมพูเขาจะเข้าจนไม่เหลือพื้นใบเดิมเลยนะคะกันหาชาลีนะคะตอนนี้ก็ยังมีสี่นิ้วแบ่งนะคะอันนี้เป็นไม้เก่านะคะมีแบ่งอยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะกันหาชาลีอันนี้คือตอนโตที่กัดสีเต็มนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแววมายุรานะคะ นี่ค่ะวันนี้ก็มีมาแบ่งเช่นเดียวกันยังมีจำนวนนะคะแววมายุราใครสนใจก็ยังสามารถสั่งได้สี่นิ้วจะอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะนี่นะคะแล้วก็ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนสามารถโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะก็มีเก็บเงินปลายทางนะคะใครสะดวกปลายทางหรือโอนแจ้งหนูได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปกับบอนสีสวยๆแววมายุรานะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ